สบายดี พบกันแล้วช่องบ่าวจ้อกองปทุมวันเนาะ วันนี้มาเที่ยวทะเลบางแสนเนาะ ประมาณตี 5ครึ่งเนาะทุกคนเนาะทุกคนเห็นบ่ ทะเลเนาะบรรยากาศสวยงามขนาดเนาะ ช่วงนี้ก็น้ำลงเนาะช่วงนี้เนาะ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ น้ำลงเนี่ยเนาะ บรรยากาศน้ำทะเลเนาะ คน บรรยากาศสวยงามเนาะชมวิว บรรยากาศเนาะทะเลบางแสน โอ้กำลังหาหอยเนาะ บรรยากาศ คนกระลายอยู่เนาะทุกคนเนาะ
เก็บหอยแมงภูเก็บหอยแมงภู
<laughs> ได้หลายบ่ บรรยากาศเนาะสวยงามทุกคน น้ำก็พวกกำลังลงเนาะทุกคนเนาะ น้ำทะเลเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศของหาหอยเนาะทุกคน ลมแรงกระโชกมากเลยทะเลบางแสน บรรยากาศเนาะ ผู้ใดจะมาตกมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ทุกคนเด้อ บรรยากาศชมวิว ลมเย็น น้ำทะเลก็ลดแล้วเนาะตอนนี้ น้ำลมแรงเนาะทุกคนเนาะ ฟองน้ำก็หลายเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศเนาะ โอ้ ลมเย็น บรรยากาศชมวิวงามนะทุกคนเนาะ บรรยากาศเนาะ คนกับบ่ลาไปได้ก็หาเห็ดหาหอยเนาะ บรรยากาศพูนเนาะซูมกล้องให้เบิ่งเนาะบรรยากาศคนหลายเนาะ พูน น้ำทะเลเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะให้บอกผมน้ำทะเลทุกคน เห็นบ่ นี่น้ำทะเลเนาะ นี่เห็นบ่ อันนั้นเขาก็ลาเลาะกินหลอกกินหอยนะเนาะทุกคนเนาะ หาดบางแสน โอ้ผู้ใดจะมาทางนอกท่องเที่ยวก็ได้เนาะผู้ใดจะมาก็ได้ทุกคนเนาะ เนาะทุกคนเนาะบรรยากาศสวยงามเด้อโหทำดอกทำเลเนาะ บรรยากาศนักชมดอกชมวิว หรือว่ายามค่ำเนาะ ยามเที่ยงก็มาชมวิวได้เนาะทุกคนเนาะ สัปนี้ก็ช่วง6 โมงเช้าแล้วทุกคนเนาะ ผมว่าผู้ใดอยากมาเล่นเล่นได้เด้อทุกคนเด้อ เห็นว่าเนี่ย อากาศ6 โมงเช้าเนาะ บรรยากาศสดสวย เรือเนาะ มันเที่ยวละพันหรือ500แหละทุกคน บรรยากาศเนาะ ทะเล ทะเล บ่ได้มาบ่เคยมาก็มาเที่ยวได้เนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศดีดีเนาะ เรียกว่าก็ไทยโหกวิบอกวิโบสมีเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะทุกคนเนาะให้บอกโบสเนาะ นี่เห็นบ่นะอันนั้นลำหนึ่งทุกคน บรรยากาศเขาพวกลังนางดินเนาะ จัวน้ำทะเลพร้อมพองทุกคน บ่อยากจะเว้าเลยบ่อยากจะพากเลยผู้ใดมาบ่เคยมามาเที่ยวได้เนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวกูจะไปหาซื้อชุดสัตว์ไหนวะ
ฟองน้ำทะเลแล้วทุกคนเนาะเนี่ย เห็นบ่ น้ำเสาเนาะ แคมทะเลบางแสน